อ่าฮะ อยู่กับพี่อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาทำ ยี่สิบสี่ชั่วโมงของพี่อีกเช่นเคยนะก็จะมาทำอะไรเดี๋ยวเราดูกันนะอือฮึไป let's go พี่เอ่อคิดคอนเทนต์ได้แล้วนะว่าจะทำอะไรเดี๋ยวเรา <laughs> ว่าจะทำคลิปอะไรแต่ละคลิปมันคือแบบลำบากมากนะเออนะฮะก็ เห็นอะไรหรือเปล่า mastery เจ็ดสิบเจ็ดแล้วอ่าสามารถใช้ skill สองได้แล้วโอเค รู้สึกว่าเออดาบยูรุมันทำ damage ยังไม่เพียงพอเราสามารถที่จะเพิ่มอีกเพิ่มอีกได้เราก็จะไปทำนะฮะโอเคพอดีถึงอยู่เกาะนี้แล้วเราก็ทำการอ่าไปรับ quest เพื่อจะทำ วี สอง ดีกว่ามันน่าจะไปอยู่ประตูนี้แน่เลยโอเคทำการรับ quest รับดิเออรับเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยโอเคพูดคุยเรียบร้อยเออเออพอเถอะพอเถอะพอเถอะโอเคทำการบินไปเกาะน้ำแข็งเพื่อไปรับจดเพื่อไปรับอ่าจดหมายอู้ไป let's go let's go วัตถุใจเกเรเออฮืออ่าแล้วก็ทำการมองว่าเออเกาะมันอยู่ตรงไหนผมก็ได้ทำการบินไปเออเกาะน้ำแข็งโดยเออบินแบบอืมซูเปอร์แมนนะเออนะ <laughs> เพื่อไปรับจดหมายที่เป็นภารกิจที่เราต้องทำ มีใครอยู่เกาะนี้หรือเปล่า น่าจะไม่มีเกาะอยู่ไม่มีใครอยู่เกาะนี้แน่นอนเลยโอเคทำการไปรับ quest ก่อนแล้วกันนะไม่ใช่ quest ดิเขาเรียกว่าอะไรวะเออนี่คอกหมาเออนี่มันคอกหมานี่หว่าโอเครับอะไรวะพี่ก็ลืมแล้วอืมเอสอืมอันนี้หรือเปล่าวะอืมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เออรับไปมั่วเลยปึ๊บ เฮ้เฮ้เออน่าจะรับไปแล้วเออไปไม่ได้ก็ค่อยทำใหม่ <laughs> โอเคนะอืมที่เดาๆมานะก็มันอยู่ประมาณไหนวะพี่ก็จำไม่ค่อยได้อืมโอ้นี่ไงเจอแล้วฟับเฟียงเรียบร้อย skill หนึ่งไปโอเค โอ้เห็นแล้วกล่องดอกไม้เก็บไปเลยนะฮะเพื่อจะทำดาบนะฮะได้แล้วจดหมายแรกนะเอ้ยทำไมมันปิดวะ what the fuck เฮ้ยเอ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 ้ยรู้สึกว่ามันไม่เปิดให้มันไม่เปิดให้ มันไม่เปิดให้อย่าให้พี่ใช้ความรุนแรงอย่าให้พี่เขาใช้ความรุนแรงเฮ้ยมันไม่เปิดมันไม่เปิด เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ประตูอาถรรพ์โอเค ผมก็ได้ทำการอ่าเปิดประตูออกมาได้แล้วกว่าจะออกมาได้ก็เกือบตายนะ <laughs> ประตูหาอะไรวะโอเคผมก็ได้ทำการเอ่อบินไปเกาะเอ่อเกาะมารีฟอร์ดนะในเกาะมารีฟอร์ดอยู่ไหนวะอืมเป็นเกาะหนวดขาวนะเพื่อไปรับจดหมายฉบับที่สองแล้วก็ทำการบินเป็นลาย อี พี นี้มันก็จะเป็นอ่า อี พี ที่สั้นๆหน่อยนะท่านผู้ชมโอเคก็ทนๆดูไปก่อนนะครับผมก็บินมาอีกสักพักก็ได้เห็นมีคนฟาร์มนะได้ยินเสียงคนฟาร์มนะเดี๋ยวผมก็ลองอาจะเข้าไปทักทายเขานะครับผมเราก็ได้เจอกับเอ่อเด็กใหม่หรือเด็กเก่านะฮะกำลังพูดคุยกันแล้วก็เจออีกเช่นเคยนะคำคมอ่าคำคมบาดใจของวัยรุ่นไทยนะฮะคือขอผลขอผลขอพระหน่อยครับขอพระหน่อยครับโอเคเอออะไรวะทำไมผมต้องมาเจอแบบนี้นะโอเคผมก็ได้ทำการเออบินไปต่อนะครับไปเกาะที่เราต้องทำเลยไปเอาฉบับที่สองผมก็บินอีกไปสักพักอื ผมก็บินไปอีกสักพักผมก็เลยเริ่มสับสนแล้วว่าเออเกาะมันอยู่ฝั่งไหนกันแน่โอ้เห็นแล้วโอเค กว่าจะมาถึงสักทีผมขอแวะเข้าไปดูบอสก่อนแล้วกันนะเพื่อจะฟาร์ม mastery นะครับโอเคขอดูแล้วก่อนแล้วกันตอนนี้บอสก็เกิดพอดีผมได้ทำการเปิด skill มันเรียบอย่างรัวมันนะฮะก็ damage ถือว่าสุดยอดจริงๆเปิดฮาคิก่อนแล้วกันขอทำการฆ่าบอสตัวนี้ก่อนแล้วกันนะก่อนจะไปทำภารกิจโอเคตอนนี้ก็ทำการฆ่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะโอเคไปต่อเลยนะฮะผมก็ได้ทำการหาประตูนะครับเออประตูอยู่ตรงไหนวะเออประตูอยู่ตรงไหนรู้สึกว่าเออเด็กกี้หาประตูไม่เจอนะมันอยู่ตรงไหนเห็นแล้วฉันเห็นแล้วประตู ไม่มีอะไรมาบังตาฉันได้หรอกเพราะฉันคือบุรุษใจเกเรนี่ นี่ไม่มีใครหยุดขาได้ไม่มีใครหยุดขาได้ skill ไหนก็ไม่โดนมันต้องโดน skill นี้ นี่เอ้ยมันไม่สามารถเปิดได้ผมทำการเปิดประตูอีกสักพักก็ได้เจอเอ่อมนุษย์เอ่อฮาคิเออแล้วเขาก็ได้ทำการออกไป <laughs> โอเคไม่รู้จะมาทำไมผมก็ได้ทำมันรู้สึกว่ามันเปิดยากเหลือเกินทำไมมันเปิดไม่ได้ประตูนี้เฮ้ยประตูอาถรรพ์นะท่านผู้ชม ผมก็ทำการเปิดอีกไปสักพักมันก็ทำอ่ามันก็เปิดไม่ได้นะผมก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะฮะผมรู้แล้วว่าผมจะเปิดยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมต้องทำการอ่าใช้ดาบโยรุใช้ skill Z เพื่อเอ่อสร้าง damage เพื่อจะเข้าไปได้มันก็เมันก็เข้าไปไม่ได้แล้วก็ลองใช้ skill นี้ดูก็ไม่เข้าไปไม่ได้เออเออมันต้องทำไงเออมันต้องทำไงอ่าเอออ่าตอนนี้ผมก็รู้สึกเออเหนื่อยแล้วตอนนี้ว่าจะเอายังไงกันดีกับประตูนี้ <laughs> มันเป็นประตูบ้าที่สุดเลยที่พี่เคยเปิดมาอืมจะนิกกี้รู้สึกว่าจะเบื่อล้าแล้วกับมันนะประตูนี้นะครับเดี๋ยวขอเอ่อคิดก่อนแป๊บนึง <laughs> ว่าจะเปิดประตูมันยังไงนะ เออ เฮ้ยที่จริงมันน่าจะเปิดได้นะ มันเปิดไม่ได้หรือผมได้ทำการอ่ารอบ quest หรือ ทำการอะไรผิดพลาดทางเทคนิคแน่ๆเลยประตูมันถึงเปิดไม่ได้โอเคขอเปิดขาไฟก่อนแล้วกันก่อนจะใช้ skill skill ที่จริงมันน่าจะเปิดได้นะท่านผู้ชมแต่มันก็เปิดไม่ได้ เฮ้ยหรือมันผิดประตูวะท่านผู้ชม มันไม่ได้ปิดมันไม่ได้ทำมันไม่ได้ผิดนะเออมันน่าจะไม่ได้ผิดนะ ผมก็ทำถูกอยู่นะทำไมมันเข้าไม่ได้ อืมเดี๋ยวคิดสักแป๊บหนึ่งว่าจะเอายังไงกับประตูใบนี้ อ่านิกกี้ช่วยคิดทีว่าจะเอายังไงกับประตูนี้เราต้องทำการเออใช้ความสามารถความใจเกเรในอ่าในร่างกายของเราเปิดประตูนี้ซะอืมเปิดยังไงดีวะอืมรู้สึก <laughs> รู้สึกรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วนะ โอเค ผมก็เลยได้ทำการออกมาได้แล้วนะมันน่าจะเป็นเอ่อบั๊กอะไรสักอย่างแหละนะที่จริงนี่ประตูมันน่าจะเปิดง่ายอยู่นะท่านผู้ชม อืมประตูนี่ก็เปิดยากเออเปิดยากกันหมดเลย เออ รู้สึกเหนื่อยล้านะกว่าจะไปถึงจดหมายที่สองผมก็รู้สึกเอ่อท้อแล้วนะตอนนี้กว่าจะเข้ามาได้นะเออแล้วคนอื่นทำไมมันเข้ามาได้ง่ายจังทำไมผมเข้ามันยากจังเลยอ่ะเป็นอะไรที่ เอ้ยจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วนะกับประตูใบนี้เออมันทั้งเปิดยากทั้งเปิดเย็นจังเลยอ่ะเออรู้สึกว่าเออโอเคเราก็ได้ทำการมาแล้ว อ๋อมันน่าจะทำใหม่นะประตูมันเข้ายากออกยากเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เอ้ยกว่าจะเออไปทีละช่องได้ทีละเอ้ยโผล่หัวมาเอออย่างน้อยก็หัวโผล่มาอยู่นะเออผมก็ได้ทำการโผล่หัวไปจ๊ะเอกกับคนเล่นเมื่อกี้นะครับผมเออผมก็คิดว่าเขาจะกลัวนะผมก็เลยโผล่หัวไปถามเขาว่าเออนายกลัวผีหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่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 ล่ะมันไม่ใช่เวลาเล่นนะครับตอนนี้ก็เออถือว่ายากพอสมควรนะที่จะทำดาบ วี สอง เดี๋ยวผมก็ได้ทำการเออทำการเออให้มันมีช่องว่างเพื่อจะวาร์ปเข้าไปข้างในแต่ตอนนี้เราก็เออทำการใช้ skill ไปก่อนเผื่อแบบเข้าไปได้หีเออตอนนี้ผมก็เริ่มอืมรู้สึกว่าเออเหนื่อยกับมันแล้วนะเออยากเย็นจังเลยเออนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งยังดีเห็นเห็นช่องว่างยังดีเห็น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  เออผมก็ได้ทำการเออให้มันแบบ bug นิดนึงนะเพื่อให้มองเห็นข้างในได้พอ warp ไปได้เออโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วนิดนึงอย่ากระพริบอย่ากระพริบอย่ากระพริบโอ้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 อันนี้มันมันไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะมันจะมันจะเป็น สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนะ นานเกินไปแล้วนะท่านผู้ชมขอกำลังใจหนะครับผมขอกำลังใจหน่อยโอ้ยเอ้ยตอนนี้ผมก็เลยทำการเออทำการ warp เล่นแม่งเลยนะอืมเปิด skill skill ไปทีหนึ่งทีไม่เป็นไรมึงรู้สึกว่าสุดท้ายเราก็ได้เข้ามาแล้วโอ้เป็นอะไรที่เออ สุดยอดเลยทีเดียวโอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการรับไปแล้วนะเออรับอีกครั้งเพื่อเออมันไม่ซ้ำนะโอเคทำการรีตัวไปเลยนะครับโคตรลำบากโอเคเราก็ได้ทำการเสร็จภารกิจแล้วโอเคผมก็ได้บินไปอีกสักพักหนึ่งผมก็ได้เจอกับเอออะไรสักอย่างนี่เลยนะโอเคเออไม่ใช่ข้างล่างนี่หว่าเออมันอยู่ตรงเออตรงไหนวะโอ้เห็นแล้วเราต้องมาเอาอีกใบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะเพื่อจะไปส่ง skill ได้นะครับอืมผิดพลาดทางเทคนิคอืมไม่น่าเลยอ่ามันอยู่ตรงนี้โอเคเข้าไม่ได้อีกแล้ว skill ไปที่หนึ่งทีโอเคมันยากอีกแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องใช้ skill เอ่ออ่าแบบนี้เหมือนเดิมอืม โอเคมันต้องใช้แบบนี้ดิถึงมันจะเออนี่ได้โอเคใบที่สองใบที่สามเรียบร้อยแล้วอ่าทำการออกไปก่อนออกไม่ได้มันเป็นหาอะไรก็ไม่รู้นะมันติด bug เลยยังไงมันมันแกล้งผมยังไงก็ไม่รู้นะอืมเออผมก็ได้ทำการเออไอ้นี่แล้วเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะอ่าบินมาผิดเกาะ ไม่ใช่ดีว่า ต้องเลี้ยวไปเกาะนี้ <laughs> มาอีกแล้วผิดอีกแล้วในชีวิตนี้พี่ไม่เคยถูกเลยล่ะ อ๋อในที่สุดเราก็เจอเกาะแล้ว คิดว่าจะลืมคิดว่าจะลืมอีกคิดว่าจะเลยแต่ฉันก็ไม่เลยหรอก ตอนนี้ผมก็ทำการอ่าเข้ามาถึงเกาะแล้วนะเพื่อเราจะมาทำ วี สอง รอบนี้ไม่มีผิดพลาดรอบนี้ผมจะไม่มีผิดพลาดรอบนี้ผมจะไม่มีผิดพลาด โอเค คลิปนี้มันจะเป็นแบบเหนื่อยมากเลยนะ สี่สิบสี่ โอเค น่าจะได้แล้วแหละ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะท่านผู้ชม นี่ โอ้ นี่ไงของจริง ของจริงมันต้องเป็นอย่างนี้เออ skill คือเราไปดิจิตอลดิจิตอลโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวดูนะว่ามันเป็นยังไง skill แรกนะครับไม่ได้ใช้มานานแล้ว ตั้งแต่แจกรหัสแรกไป ก็ได้รหัสนี้มาก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ เพิ่งเติมนะนะโอเค ใช้ skill ไป โอ้วัตติโจดีมากเลยอ่ะ เออเนี่ย <laughs> ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ละกันเดี๋ยว อี พี หน้าหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำมาร์ทให้มันตันนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้ก็ขอคนละ ยี่สิบ ไลค์นะครับผม ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวพี่ไม่ทำนะครับ บ๊ายบาย